ราคาพืชผลทางการเกษตร พืชเศรษฐกิจบ่ว่าจะเป็นราคามัน ราคาข้าวแตงโม ข้าวโพด ราคาตกต่ำแฮงพี่น้องตกมาปีนี้ ตอนนี้ก็ดีแน่คือราคายางพาราปรับขึ้นเล็กน้อยพี่น้องก็ถือว่าเป็นผลดีต่อพี่น้องเกษตรกรชาวสวนยางกราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องป้องปายพ้อกันมื้อนี้วันที่ สิบสี่ พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด พ่อหน่อยจะพาพี่น้องมารายงานราคากลางข้าวเปลือกประจำวันที่ สิบสี่ ว่ามีราคาเป็นจัง พ้อกันอีกแล้วพี่น้องมื้อนี้วันพุธที่ สิบสี่ พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด พี่น้อง หลายๆพื้นที่กะเพาะปลูกข้าวนาปีพี่น้องพอหว่านเม็ดพันธุ์ปุ๊บฝนมาพี่น้องกะส่งผลกระทบเฮ็ดให้ ข้าวพันธุ์ที่หว่านไปน้ำขังพี่น้องเสียหายโอ้ยช่วงนี้พืชผลทางการเกษตรกะราคาตกต่ำพี่น้อง ราคามันสำปะหลังกะราคาอยู่ที่บาทห้าสิบตังค์ต่อกิโลกรัมราคามันนาพี่น้องส่วนราคาแตงโมกะกิโลละสองบาทสามบาทพี่น้องราคาข้าวมื้อนี้เป็นจังไดพี่น้องพาพ่อหน่อยจะพาพี่น้องมารายงานราคากลางข้าวเปลือกประจำวันที่สิบสี่พี่น้องมื้อนี้ก็จะรายงานราคาข้าวเปลือกเจ้านาปรังข้าวเกี่ยวสดเด้อพี่น้องมื้อนี้ก็มีปรับลดลงอยู่ห้าจังหวัดพี่น้องกำแพงเพชรมื้อนี้ราคาอยู่ หกพันสามร้อย ถึง หกพันเจ็ดร้อย บาทพี่น้องก็ปรับลดลงหนึ่งร้อยบาทต่อตันพี่น้อง นครปฐมกะราคา หกพันสามร้อย ถึง หกพันเจ็ดร้อย บาทต่อตันพี่น้องก็ปรับลดลงตันละหนึ่งร้อยบาทต่อตันพี่น้องพิษณุโลกก็ปรับลดลง หกพันสามร้อย ถึง หกพันเจ็ดร้อย บาทต่อตันก็ปรับลดลงตันละหนึ่งร้อยบาทพี่น้องเพชรบูรณ์มื้อนี้ราคา ห้าพันเก้าร้อย ถึง หกพันสองร้อย บาทก็ปรับลดลงสองร้อยบาทต่อตันส่วนอุตรดิตถ์มื้อนี้ก็ปรับลดลงตันละหนึ่งร้อยพี่น้องอยู่ที่ หกพันสี่ร้อย ถึง หกพันแปดร้อย บาทต่อตันส่วนจังหวัดนครศรีธรรมราชราคาคงที่อยู่ที่ หกพันสองร้อย ถึง หกพันหกร้อย บาทต่อตันพี่น้องปทุมธานีมื้อนี้ราคาคงที่ที่ หกพันสี่ร้อย ถึง หกพันแปดร้อย บาทต่อตัน เพชรบุรีมื้อนี้ก็ราคาคงที่ หกพันสามร้อย ถึง หกพันเจ็ดร้อย บาทต่อตันสิงห์บุรีก็ราคายังคงที่ หกพันสามร้อย ถึง หกพัน เจ็ดร้อย บาทต่อตันนี่เป็นราคาข้าวเกี่ยวสดเด้อพี่น้องสุพรรณบุรีมื้อนี้ หกพันสามร้อย ถึง หกพันเจ็ดร้อย บาทต่อตันราคาคงที่พระนครศรีอยุธยา หกพันสองร้อย ถึง หกพันหกร้อย บาทต่อตันกะราคายังคงที่ราชบุรีมื้อนี้ หกพันสามร้อย ถึง หกพันเจ็ดร้อย บาทต่อตันพิจิตรมื้อนี้ หกพันสามร้อย ถึง หกพันเจ็ดร้อย บาทต่อตันราคาคงที่พี่น้องกรุงเทพมหานครมื้อนี้ราคากลางข้าวเปลือกเจ้านาปรังข้าวเกี่ยวสดอยู่ที่ หกพันสามร้อย ถึง หกพันเจ็ดร้อย บาทต่อตันราคาคงที่กาญจนบุรีมื้อนี้ราคา หกพันสามร้อย ถึง หกพันเจ็ดร้อย บาทต่อตันกะราคายังนิ่งคงที่ฉะเชิงเทรามื้อนี้ ห้าพันเก้าร้อย ถึง หกพันสามร้อย บาทราคาคงที่พี่น้องนนทบุรีมื้อนี้ หกพันห้าร้อย ถึง หกพันเก้าร้อย บาทต่อตันพี่น้องชัยนาท หกพันสี่ร้อย ถึง หกพันแปดร้อย บาทต่อตันนครนายก หกพันหนึ่งร้อย ถึง หกพันห้าร้อย บาทต่อตันพี่น้อง ส่วนลพบุรีมื้อนี้ หกพันสามร้อย ถึง หกพันเจ็ดร้อย บาทต่อตันราคาคงที่พี่น้องส่วนจังหวัดที่ราคาปรับขึ้นนครสวรรค์มื้อนี้ หกพันหกร้อย ถึง เจ็ดพัน บาทต่อตันนี่เป็นราคากลางข้าวเปลือกเจ้านาปรังข้าวเกี่ยวสดเด้อพี่น้อง มาต่อกันที่ข้าวเปลือกเหนียวกอขอหกข้าวนาปีพี่น้องขอนแก่นมื้อนี้ราคาคงที่ หนึ่งหมื่นสามพัน ถึง หนึ่งหมื่นสามพันห้าร้อย บาทต่อตันอุดรธานีราคาคงที่ หนึ่งหมื่นสองพันห้าร้อย ถึง หนึ่งหมื่นสามพันสองร้อย บาทต่อตันหอมปทุมธานีมื้อนี้กรุงเทพมหานครปรับลดลงเหลืออยู่ หนึ่งหมื่นหนึ่งร้อย บาทต่อตันชัยนาทราคาคงที่ หนึ่งหมื่น ถึง หนึ่งหมื่นห้าร้อย บาทต่อตันสิงห์บุรีก็ยังคงที่อยู่ หนึ่งหมื่นหนึ่งร้อย ถึง หนึ่งหมื่นหกร้อย บาทต่อตันพี่น้องมาต่อที่ข้าวเปลือกหอมมะลิข้าวนาปีปีการผลิต หกสิบเจ็ดทับหกสิบแปดข้าวแห้งความชื้นบ่เกิน สิบห้าเปอร์เซ็นต์ บุรีรัมย์ราคาคงที่ หนึ่งหมื่นห้าพันเก้าร้อย ถึง หนึ่งหมื่นหกพันห้าร้อย บาทต่อตันนครราชสีมามื้อนี้ หนึ่งหมื่นห้าพันเจ็ดร้อย ถึง หนึ่งหมื่นหกพันสองร้อย บาทต่อตันราคาคงที่ร้อยเอ็ดมื้อนี้ หนึ่งหมื่นห้าพันห้าร้อย ถึง หนึ่งหมื่นหกพันห้าร้อย บาทต่อตันราคาคงที่พี่น้องขอนแก่น หนึ่งหมื่นห้าพันห้าร้อย ถึง หนึ่งหมื่นหกพันสี่ร้อย บาทต่อตันยโสธร หนึ่งหมื่นหกพัน ถึง หนึ่งหมื่นเจ็ดพัน บาทต่อตันอุดรธานี หนึ่งหมื่นห้าพัน ถึง หนึ่งหมื่นห้าพันหกร้อย บาทต่อตันอุบลราชธานีมื้อนี้ หนึ่งหมื่นหกพัน ถึง หนึ่งหมื่นหกพันห้าร้อย บาทต่อตันศรีสะเกษมื้อนี้ หนึ่งหมื่นหกพัน ถึง หนึ่งหมื่นเจ็ดพัน บาทต่อตันส่วนสุรินทร์ หนึ่งหมื่นหกพัน ถึง หนึ่งหมื่นหกพันสามร้อย บาทต่อตันนี่เป็นราคากลางข้าวเปลือกหอมมะลิข้าวแห้งความชื้นบ่เกิน สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ข้าวนาปีปี หกเจ็ดทับหกแปด พี่น้อง ช่วงนี้กะพืชผลทางการเกษตร พืชเศรษฐกิจบ่ว่าจะเป็นราคาข้าวราคามันราคาแตงโมแล้วก็ข้าวโพดพี่น้องราคาค่อนข้างจะตกต่ำแต่ดีอย่างหนึ่งราคายางพาราเริ่มปรับขึ้นพี่น้องก็ถือว่าเป็นทิศทางที่ดีสำหรับพี่น้องชาวสวนยางพี่น้องอ่ะพ่อหน่อยก็เป็นกำลังใจให้พี่น้องเกษตรกรสู่ผู้สู่คนกะขอให้ภาครัฐเห็นใจพี่น้องเกษตรกรคือมาตั้งราคากลางให้พี่น้องเกษตรกรบ่ว่าจะเป็นราคาข้าวช่วงนี้กะพี่น้องที่เพาะปลูกข้าวนาปรังที่ลงทะเบียนค่าเก็บเกี่ยวไร่ละ หนึ่งพัน บาทเปิ้นกะรอเงินซอยเหลือไร่ละ หนึ่งพัน บาทแต่ภาครัฐยังบ่ทันเคาะออกมาว่าจะจ่ายมื้อใดโอ้ยเนาะพี่น้องเกษตรกรอ่ะก็เป็นกำลังใจให้พี่น้องเกษตรกรสู่ผู้สู่คนเอ้าสำหรับคลิปนี้ก็ขอให้พี่น้อง เอฟ ซี ที่เขามารับชมคลิปมีสุขภาพร่างกายแข็งแรงบ่เจ็บบ่จนร่ำรวยเงินทองสำหรับคลิปนี้พ่อหน่อยก็กล่าวคำว่าสวัสดีครับพ้อกันใหม่คลิปหน้าครับบ๊ายบาย